ผมจะมาแกล้ง แกล้งแบบว่าผมทำรถมันพัง อ่ะ
อืม
ได้ปะได้ปะ
ได้
แอคแอคสวยๆเลย เอาไงเนี่ย ทีเนี้ย
ไม่รู้ก็พี่เอาไปไหนเปล่าผมจอดตรงนี้ก็พี่เอาไปไหนเปล่าผมจอดตรงนี้
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เอ็กซ์เดอะ ทอยเรด นะ
ครับผม มันแบบร้อนมากเพิ่งไปแบบแซดคันนี้มา
ก็ร้อนนะ
อะไรนะเขาเรียกว่ารถอะไรนะรุ่นเนี้ย
เอ็นแม็ก
สกูปปี้
ฮะ
หึ
<laughs> สกูปปี้
สกูปปี้ยักษ์
วันนี้เราสองคนจะมาทำคลิปอะไรกัน บอกทุกคนไป
จะมาทำคลิปแกล้งนะคะทุกคน
แกล้งใคร
แกล้งคนที่ยังไม่ตื่นอ่ะใครอ่ะ
ใครยังไม่ตื่นพี่ซี
มีคนเดียวอะ
ใคร
มารีสวยมาก
ไม่ใช่
ใครอะ
อีกคนนึงไอตัวเล็กอ่ะ
อีกคนหนึ่งอะ ไอ้หลุย ไอ้หลุยแม่ง
เออใช่
มันนอนเช้าไงมันนอนเช้า
โหตอนนี้กี่โมงอ่ะ ตอนนี้กี่โมงเธอ
สาระเลย นี่โอ้โห
บ่ายสาม
จนจนจะสี่โมง
สี่สิบเก้า
คือมันยังไม่ตื่นเลยนะครับ คือวันนี้ผมจะมาแกล้ง แกล้งแบบว่าผมทำรถมันพัง อ่ะ เดี๋ยวไปพาไปดูรถมันไปไปสิปะ โอเคครับทุกคน คือผมไปเข็นมาแล้วนะครับ นี่เรามาดูรถมันดิ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย วัยรุ่น วัยรุ่นอะไร
วัยรุ่นสร้างตัว
วัยรุ่นสร้างตัวเย่ <laughs> มีวัยรุ่นสร้างตัวด้วยว่ะไหนไหนเธอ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 ลองขึ้นแบบ ไปไปเหมือนแบบนั้นน่ะเธอ แบบ คนที่ถ่ายแล้วก็ถือพวกโชคพวกอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้
เป็น
สกอยเอ้ย
ไม่ไม่ใช่
ใช่
เกินไปเกินไป
เกินไปนะเกินไปนะ
หยอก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 
เขาเรียกว่าอะไรวะ
โคโยตี้พิตตี้
โชว์ เออเหมือนพิตตี้อ่ะ
อ่า
เหมือนเหมือนนั่งไปนั่งเหมือนพิตตี้แบบแบบโชว์รถอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเอารถคันนี้ไปประกวดเนี่ยอ่าให้แจนลองดูสิ
หาประกวด
แจนชอบสีแดงด้วยไงมันมันจะเข้ากันด้วยไงอ่านั่งนั่งเดี๋ยวจับให้
อุ้ยโคตรร้อนตูดอ่ะ
อ่ะนั่งแบบไม่ต้องเต็มไม่ต้องเต็มไม่ต้องเต็มก้นอ่ะเออ
อืม
ได้ปะได้ปะ
ได้
แอคแอคสวยๆเลย โอเคครับทุกคนก็ ตามสภาพอืมตามสภาพมัน
สวยไหมทุกคน สวยไหมเหมือนไหม เหมือนไหม
ได้ไหมได้ไหมพี่ซี
ได้
ได้ไหม
เอากลับบ้านไปเลยเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ยมันไม่เอาแล้วอ่ะ
ไม่ดูดูทรงเหมือนเหมือนเหมือนจะขายไม่ออกใช่ไหม
ใช่ไม่มีใครเอาแล้ว
หมายถึงอะไร
ไม่หมายถึงรถ
หมายถึงคนเนี่ยเอ้ย
โอเค โอเค
ไม่ชอบไม่ชอบรถมือสองเอ๊ะไม่ใช่ดิไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเป็นรองของใคร
ฮะ โอเค
เอ้ย
โอเคโอเคครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้ มันสรุปมันขี่ได้ไหมพี่ซี
ไม่ได้ล้อตรงนี้ครับ
ไหนตัวไหนที่พัง
นี่ครับตรงนี้ครับผม
อ๋อนี่หรอนี่หรอนี่หรอน็อตน็อตน็อตดูดหรอ
น็อตหลุดใช่แล้วแล้วก็มาติดตรงนี้ ส่วนนี้ ขับแล้วล้อจะอืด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 
อืม โอเคครับทุกคนคือตอนนี้มันรถมันขับไม่ได้นะ รถมันขับไม่ได้คือผมจะจะบอกว่าเราจะแกล้งมันยังไงวะเธอเราเราจะบอกว่าให้เอาเอารถมันไปพังอะเราจะพังอะไรมันวะ
เอาไปซ่อน
เอาตามไหมนะทุกคนตามนั้นเลยก็เดี๋ยวจะเอารถไอ้หลุยไปซ่อน
ใช่
เราจะซ่อนไหนเธอ
อืมซอย
ซ่อนนู่นเลยเหรอ
ซอยนู้น
อืม
เราต้องได้เข็นไปเลยนะ
ซอยนู้น
แม่
ตกลงแกล้งมันหรือแกล้งเรา
ก็มันไม่มีที่ซ่อนแล้วว่า
ครับทุกคนคือเมื่อวานไอ้หลุยมันไม่ตื่นเลยนะครับทุกคนคือมันนอนแบบไม่ตื่นเลยคืออันนี้ผ่านมาอีกวันหนึ่งคือมันตื่นแล้วตอนนี้มันอยู่หน้าคอมใช่ไหมพี่ซี
ใช่
ใช่เดี๋ยวผมจะเข็นรถมันไปซ่อนนะครับทุกคนไป
อ่ารถมันก็พังได้ด้วย ไม่
รถแม่งก็อยากกลับกลับซัด
โอ้ โห
ดูดิจะพังเลยไม่พังเลย
โอ้
อันนี้เขาเขาเรียกว่าพังไหมพี่ซีคือมันขี่ไม่ได้เนี่ย
อันนี้มันขี่ไม่ได้เลยออกไปไหนก็ไม่ได้
ใช่ปะ ดูดิ ยางยางก็ไม่มีลมด้วยนะประเด็นนะพี่ซีไปไปไปแอบถ่ายหลุยนะมันมันอยู่ข้างในห้องไหม มันอยู่ในห้องใช่ไหมพี่ซี
ใช่นั่งเล่นเกมอยู่ไม่รู้เรื่อง
โอเคเดี๋ยวเราไปเลยทุกคนไปรีบ
ไป let's go
รีบ เราต้องจอดไว้ตรงไหนพี่ซีอันนี้หน้าบ้านใครเนี่ยไม่มีใช่ปะ
หน้าบ้านไม่มี
ผมเอาไว้ตรงนี้ได้ไหม
อันนี้สตูดิโอเก่าครับพี่มารีเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เรา
เอาไว้ตรงนี้ได้ใช่ไหมพี่ซี
เราตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปชวนไอ้หลุยไปรีวิวรถเลยนะครับทุกคนไปเจอกันตอนผมไปชวนไอ้หลุยรีวิวรถเลยนะครับทุกคนไป
ไป let's go
โอเคครับคนดูเดี๋ยวผมจะไปเรียกไอ้หลุยนะครับตามแผนเราอะให้เข้าแผนเรามา
อ่ะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทีอยู่ตรงนี้ก็ได้แต่ผมไปเรียกหลุย
โอเค
บูหลุยอยู่ไหม นี่อะไรเอาไว้หลุย
อะไร
ใช่ไหม เชียร์โคตรเผ็ด ทำคลิปช่วยหน่อยดิ
คิดว่า
รีวิวรถอะรถเองอะ
เอา
รถกำกับอะใช่ปะ
แกล้งอะไรเนี่ย
ห่างหายแล้ว
แย่งไว้เอากูจะให้มึงพาไปรีวิวรถเนี่ย
เออ
ไม่ใช่เอาไปเอาคนม กระทืบเลย
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
แล้วผมก็จอดไปเข็นมาดิ
อะไรนะ
พี่ก็ไปเข็นมาดิ
ไม่ก็ไปรีวิวตรงนั้นเลยไง
ได้
โอ้อ่าเดี๋ยวนี้ก่อนดี โอเคครับทุกคนก็ไอ้หลุยมันก็มาแล้วนะครับจากที่ผมแบบรอมาตั้งแต่รอมันตั้งแต่เมื่อวานมันไม่ตื่นเลย
ซะ
ใช่
มึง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 ตื่นตอนไหนมึงบอกคนดูไป
นอนบ่ายสองตื่นหกโมงเช้า
หกหกหกโมงของวันนี้นะไม่ใช่หกโมงเช้านะหกโมงของวันของอีกวันหนึ่งนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พี่จะให้เองอ่าทำคลิปช่วยพี่ให้พาไปรีวิวรถเองอ่ะรถกำกำรถที่มันแบบ
ได้ ได้ <laughs> ไม่กลับมา
ห้างๆอ่ะ
ก็แรงอ่ะแต่งเยอะด้วย
<laughs> โอเคเดี๋ยวพาไปเลยว่ารถเองอยู่ไหน
ได้ครับ
โอเคป่ะ
ปะ
เอ้ในเองบอกว่าแรงนักแรงหนาน่ะรถเองเนี่ย
ก็โคตรแรง
ฮะ
เอา รถอยู่ไหน
จอดไว้ไหนล่ะ
เอาผมจอดไว้ตรงนี้
ฮะ
มั่วเปล่า
ผมจอดไว้ตรงนี้
อ่ะ
สาระ
เอาดีๆ
เออ
เอาดีหรือมันจอดไว้ไหนมึงนึกดีๆดิ
ไม่พี่เอกเอาไปไหน
ไปหาดิหาดิ เอ็กเคียอะไรกูเพิ่งมาเปิดคลิปกับพี่ซีเนี่ยมึงจะเอ็กเคียอะไรเออ
เออ เออ
ไม่รู้ว่ารถผมจอดไว้ตรงเนี้ย
เอาดีดิ
เอา
เฮ้ยจอดตรงไหนวะ
เอาดีๆมึงจอดไว้ไหนมึงจอดไว้หน้าบ้านจอดไว้ตรงไหน
รถมึงรถมันไม่ได้ขี่หลายวันแล้วไงลืม
หน้าบ้าน
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
ล้อแต่รถได้อยู่ไหน
ดูดิ
มีแต่ล้อ โอ
เนี่ยผมจ้อดไว้ตรงนี้
ว่าชีวิตมึงอยู่แต่ในเกมนะกูว่าแล้ว
น่ะ
จอดไว้ตรงนี้จริงๆ
อ่า
หาดิหาไอ้บูไหม
เอาดีๆดิกูมีหลักฐานนะกูไม่ได้ไปลงรถเลยด้วยเพิ่งมาเนี่ย
กูเพิ่งเปิดคลิปข้างหน้าเนี่ย
เอา
มันกล้องวงจรปิดก็มีอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
งั้นอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ
น่ะมันมันได้ล็อกไหมล็อกล้อล็อกอะไรไหมเวลาเวลาจอดไว้ล็อกล้อล็อกอะไรไหม
ไม่มีอ่ะ
อ่ะ
ยกไปได้อ่ะ
เออ
พร้อมพร้อมพร้อมเองงัดอ่ะ
หรือว่าหายเหมือนตอนนั้นวะ
ตอนไหนอ่ะ
พี่มารีทำคลิปเสร็จรถหาย
โอ้
ทำคลิปเสร็จรถหาย
นี่คือเราไม่คือจะมาทำคลิปแล้วไม่ได้คลิปว่างั้น
เอาแล้วพี่เอาไปไหนหรือเปล่า
เอาไปอะไรกูเพิ่งมาเปิดคลิปหลุย
อ๋อ
มึงไปหาดิปะ ไอ้เหี้ย
จอดตรงนี้ก็ไม่มีมันไม่มีแล้วเปิดกล้องวงจรปิดดู
ก็ต้องได้เปิดดูอ่ะ
อยู่กับพ่อนุ่น
ทำยังไงไหมล่ะ
เอาไงอ่ะ
เออ
เอาไงดีอ่ะ
ไม่รู้ ไม่เอาอ่ะพี่เอกแกล้ง
ฮะ แกล้งอะไร กูไม่ได้แกล้งเลยกูเพิ่งมาเปิดคลิปกูยังไม่ได้แกล้งอะไรเลย
หน้ารถผมมาจอดตรงนี้ถามพี่ซีดู
อืม ก็ตอนนั้น ไม่ได้เจอรถนานแล้วอ่ะเราจอดไว้มันก็จอดไว้เนี่ยแหละล่าสุดอ่ะแต่ไม่รู้ว่า
เอาไงเนี่ยทีเนี้ย
ไม่รู้ก็พี่เอาไปไหนเปล่าผมจอดไว้ตรงนี้ก็พี่เอาไปไหนเปล่าผมจอดไว้ตรงนี้
ไม่รู้ ไม่รู้ถ่ายอยู่ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
มึงจะร้องเหรอไอ้หลุยฮะมึงจะร้องเหรอ
เออพี่อยู่ไหน
ฮะ เฮ้ยมึงจะร้องเหรอ
เออ
ไม่
ทำไมมึงทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
หารถไง
เฮ้ย แจ้งตำรวจไหมเนี่ยรถหาย
แจ้ง ไม่ผมมาจอดตรงนี้ถามพี่ซีดิ
เฮีย ก็รู้แต่พี่ไม่รู้ว่าพี่ไม่ได้เดินมานานแล้วตรงเนี้ย
ตอแหล
เอาจริง ทำไงอ่ะ
พี่เห็นมีคนเข็นรถเองไปตรงนั้นเดี๋ยวพี่พาไปดู
อันนี้มามาแจ้งเบาะแสใช่ไหม
เออพี่เห็นจริงพี่พี่นึกว่าเพื่อนเองไง
อ๋อ
ใช่เหรอ
ก็อยากบอกอยู่
เออ
ไม่ไม่มีเพื่อนแถวนี้
ว่า มึงก็ใส่ใจมั่งรถอ่ะเฮียไม่ใช่แบบไอ้เฮียปล่อยโซไว้งั้นอ่ะ
ไม่ไม่มีเพื่อนแถวนี้
โอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูปะ เนี่ยพี่เห็นเพื่อนไม่รู้ใคร
เออ
เอาเห็นมาตรงนี้
อืม
ไหน
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย เอาดีๆ ไอ้เชี่ยกูจอดไว้ตรงนี้นี่หว่า
ไม่ใช่ละ
ไม่จริงๆพี่ทำคลิปแกล้งเองแต่ว่าพี่เอารถมาจอดไว้ตรงนี้
ไอ้เหี้ย ผมไม่เกี่ยวนะ ของจริงเลยนะ ชิบหายแล้ว
ไม่รู้อยู่มันต้องอยู่
เชี่ยแล้ว
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือเราจะแกล้งไอ้หลุยเอารถมาจอดไว้ตรงนี้
เออ
เสร็จเดี๋ยวไปรีกล้องดูก็ได้
เออมีมีหลักฐานจริงๆ
แต่ว่าเละออกไปแต่ว่า กุยพังมาดูรถ
อันนี้หายจริงเนี่ยแม่ง ใครไปไหนวะ
รถ
เฮ้ย
ไม่
โอ้ยเกิน
ไม่ใช่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอ้า
น่าเสียแล้วกูว่า
นะพี่ซีแกล้ง
เชี่ยทำไงดีวะ
เอาไงดีอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยจะแกล้งมัน
อ๋อคนดูลูกเห็นแล้วอยู่ตรง
เอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮีย เราผมไม่ว่าเราคนดูด้วย
โอเคครับปิดคลิปนะโอเคทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไปด้วยนะครับ
ขอกี่ไลค์ดี
ขอสักหนึ่งหมื่นไลค์
ได้
อืม
หนึ่งหมื่นไลค์ครับ
กระทืบไลท์ไลท์ <laughs> ถามว่า
โอเคครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย